เมื่อเราเข้าสู่วัย ห้าสิบ ปีร่างกายและจิตใจของเราเริ่มเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ซึ่งไม่เพียงส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย แต่ยังเปลี่ยนแปลงวิธีการที่เรามอง และรักษาความสัมพันธ์ทางอารมณ์ และเพศสัมพันธ์การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจส่งผลกระทบอย่างชัดเจนต่อชีวิตต่อของแต่ละคน โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงแง่มุมที่ละเอียดอ่อนของเพศสัมพันธ์ และความผูกพันกับคู่ ชีวิตหนึ่งในสิ่งที่สังเกตได้ง่ายคือความต้องการทางเพศที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และวิธีที่เราจัดการกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จะส่งผลลึกซึ้งต่อคุณภาพชีวิตทางเพศของเราในปีต่อๆไป การช่วยตนเอง masturbation เป็นการกระทำตามธรรมชาติในชีวิตทางเพศของมนุษย์ ซึ่งสามารถนำมาซึ่งประโยชน์ทั้งทางร่างกายและจิตใจไม่เพียงเป็นวิธีการผ่อนคลายความเครียด แต่ยังช่วยให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนแห่งความสุขเช่นเอนโดรฟิน ซึ่งสร้างความรู้สึกผ่อนคลาย และความสุขอย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่วัย ห้าสิบ ปีการช่วยตนเองอาจนำมาซึ่งผลกระทบที่ไม่คาดคิด โดยเฉพาะหากมันกลายเป็นวิธี การทดแทนการเชื่อมโยงและความใกล้ชิดกับคู่ชีวิต ซึ่งอาจนำไปสู่ความรู้สึกเหงา วิตกกังวล และแม้กระทั่งการสูญเสีย ช่วงเวลาสนิทสนมที่สำคัญในความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายหลังวัย ห้าสิบ ปี เมื่อเราเข้าสู่วัย ห้าสิบ ปีร่างกายเริ่มเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับผู้ชายระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอร์ในร่างกายลดลงทำให้ความต้องการทางเพศลดลงมีความยากลำบากในการรักษาการแข็งตัวของอวัยวะเพศ และความสามารถทางเพศ โดยรวมลดลงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจสร้างความไม่มั่นใจ และขาดความมั่นใจทำให้ผู้ชายหลายคนหันไปช่วยตนเองเป็นวิธีการรักษาความพึงพอใจทางเพศอย่างไรก็ตามการช่วยตนเองเพียงตอบสนองความต้องการทางเพศเพียงบางส่วน และไม่สามารถทดแทนความผูกพันทางอารมณ์ที่ความสัมพันธ์ทางเพศที่มีสุขภาพดีกับคู่ชีวิตสามารถนำมาได้สำหรับผู้หญิงการลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายอาจทำให้เกิดอาการช่องคลอดแห้งและลดความยืดหยุ่นทำให้รู้สึกเจ็บปวดหรือไม่สบายขณะมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งอาจทำให้ผู้หญิงรู้สึกขาดความมั่นใจ และลังเลที่จะมีความสัมพันธ์กับคู่ชีวิตในกรณีนี้การช่วยตนเองอาจเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาทางร่างกายชั่วคราวแต่ไม่สามารถทดแทนการเชื่อมโยงและความเข้าใจลึกซึ้งระหว่างคู่ชีวิตได้เราได้แบ่งปันบทเรียนสำคัญบางประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้โดยการคอมเมนต์ด้านล่างหากคุณยังคงติดตามและรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้ มีคุณค่าโปรดคอมเมนต์ว่าชอบวิดีโอนี้ในคอมเมนต์เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงอยู่เคียงข้างฉันผ่านวิดีโอนี้นะการช่วยตนเองหลังวัย ห้าสิบ และผลกระทบที่ตามมา แม้ว่าการช่วยตนเองเป็นการกระทำตามปกติและสามารถนำมาซึ่งความพึงพอใจชั่วคราวแต่หากใช้มากเกินไปอาจนำมาซึ่งผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นโดยเฉพาะเมื่ออายุเพิ่มขึ้นความต้องการทางเพศของแต่ละคนเปลี่ยนแปลง และร่างกายไม่สามารถตอบสนองได้เหมือนเดิมการช่วยตนเองอาจกลายเป็นวิธีที่ง่ายในการตอบสนองความต้องการทางเพศ โดยไม่ต้องเผชิญกับความรู้สึกขาดความมั่นใจ หรือวิตกกังวลในความสัมพันธ์กับคู่ชีวิตอย่างไรก็ตามหากมันกลายเป็นนิสัยที่ทดแทนความสัมพันธ์ทางเพศที่แท้จริงอาจนำไปสู่ความเหงา และความห่างเหินในความสัมพันธ์คู่ชีวิตส่งผลกระทบเชิงลบต่อคุณภาพชีวิตทางอารมณ์และความสุขในครอบครัว นอกจากนี้การช่วยตนเองอาจทำให้คุณภาพทางเพศในความสัมพันธ์ระยะยาวลดลงเมื่อบุคคลช่วยตนเองบ่อยครั้ง เพื่อความพึงพอใจพวกเขาอาจสูญเสียความสามารถในการรับรู้และสัมผัสอารมณ์ลึกซึ้งในความสัมพันธ์ทางเพศกับคู่ชีวิตช่วงเวลาสนิทสนมที่แท้จริงช่วงเวลาที่เชื่อมโยงทางอารมณ์และร่างกายอาจถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกชั่วคราวซึ่งทำให้ความผูกพันและความรักในความสัมพันธ์ลดลง แม้ว่าการช่วยตนเองเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทางเพศตามธรรมชาติและสามารถนำมาซึ่งประโยชน์ทั้งทางร่างกายและจิตต่อใจแต่หลังวัย ห้าสิบ ปีอาจนำมาซึ่งผลกระทบที่คุณต้องรับรู้การรักษาชีวิตทางเพศที่มีสุขภาพดีและครบถ้วนไม่เพียงแต่เป็นการตอบสนองความต้องการทางเพศแต่ยังเป็นการเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งกับคู่ชีวิตดังนั้นหากการช่วยตนเองกลายเป็นวิธีทดแทนความสัมพันธ์ทางเพศที่แท้จริงคุณอาจเผชิญกับผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์โปรดจำไว้ว่าความใกล้ชิดความรักและความเข้าใจระหว่างคู่ชีวิตเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการรักษาชีวิต การสำเร็จความใคร่และการขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ นอกจากผลกระทบทางจิตใจแล้วการสำเร็จความใคร่เกินขนาดหลังอายุ ห้าสิบ ปีอาจนำไปสู่การขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ในความสัมพันธ์เมื่อการสำเร็จความใคร่กลายเป็นวิธีหลักในการตอบสนองความต้องการทางเพศความใกล้ชิดระหว่างคู่สมรส หรือคู่ชีวิตอาจลดลงแซกไม่เพียง แต่เป็นคอความต้องการทางสรีวิทยาแต่ยังเป็นการแบ่งปันความรู้สึกการเชื่อมโยงและความรักเมื่อบุคคลหนึ่งแทนที่ความใกล้ชิดนี้ ด้วยการสำเร็จความใคร่ความสัมพันธ์อาจตกอยู่ในสภาพขาดการสื่อสารที่แท้จริงนำไปสู่ความห่างเหินทางอารมณ์ และลดคุณภาพของความสัมพันธ์ทางเพศเมื่อเรารู้สึกขาดความรักและไม่สามารถรักษาการเชื่อมโยงทางเพศกับคู่ชีวิตการสำเร็จความใคร่สามารถกลายเป็นวิธีง่ายๆในการหลีกหนีจากความรู้สึกเหล่านั้นอย่างไรก็ตามมันไม่สามารถทดแทนการเชื่อมโยงทางจิตใจที่ลึกซึ้ง ซึ่งแทรกกับคู่ชีวิตมอบให้ได้ความสัมพันธ์ทางเพศที่มีสุขภาพดีไม่เพียงแต่เป็นการตอบสนองความต้องการทางร่างกายแต่ยังเป็นโอกาสในการแบ่งปันและเข้าใจกันมากขึ้น การสำเร็จความใคร่หลังอายุ ห้าสิบ ปีไม่เพียงแต่เป็นปัญหาทางร่างกายแต่ยังเป็นปัญหาลึกซึ้งที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ และอารมณ์แม้ว่าการสำเร็จความใคร่จะนำมาซึ่งความพึงพอใจชั่วคราวแต่มันไม่สามารถแก้ไขความรู้สึกเหงาขาดความรักและการขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ในความสัมพันธ์ได้เพื่อรักษาชีวิตทางเพศที่มีสุขภาพดีและสมบูรณ์เราต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจพร้อมกับรักษาการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับคู่ชีวิตการเข้าใจผลกระทบทางจิตใจของการสำเร็จความใคร่ และไม่ให้มันกลายเป็นวิธีทดแทนความใกล้ชิดที่แท้จริงจะช่วยให้เรามีชีวิตทางเพศที่มีสุขภาพดีสมบูรณ์ และเต็มไปด้วยความรักเพศสัมพันธ์และความสัมพันธ์ บทบาทสำคัญของการเชื่อมโยงทางอารมณ์ ในความสัมพันธ์ระยะยาวเซ็กไม่เพียงแต่เป็นความต้องการทางสรีวิทยา แต่ยังเป็นส่วนสำคัญในการรักษาและพัฒนาการเชื่อมโยงทางอารมณ์ระหว่างสองคนเซ็กเป็นสะพานสำคัญในการแสดงความรักความห่วงใย และความผูกพันระหว่างคู่รักมันไม่เพียง แต่เป็นการตอบสนองทางร่างกาย แต่ยังเป็นโอกาสในการแบ่งปันความรู้สึกความคิด และเสริมสร้างความรักเมื่อเราแก่ขึ้น ปัจจัยด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจอาจส่งผลต่อความสามารถในการรักษาความต้องการทางเพศ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ต้องการความใกล้ชิด หรือความรักจากคู่ชีวิต ตรงกันข้าม ในช่วงปีเหล่านี้ความสัมพันธ์ทางอารมณ์ ยิ่งต้องได้รับการดูแลและบำรุงรักษาด้วยการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยที่เซ็กมีบทบาทสำคัญ การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ตามกาลเวลา เมื่ออายุเพิ่มขึ้นเราเริ่มเพชินกับการเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกาย และจิตใจการลดลงของฮอร์โมนเพศเช่นเทสโทสเตอโรนในผู้ชาย และเอสโตรเจนในผู้หญิงอาจทำให้ความต้องการทางเพศลดลงทำให้ยากที่จะรักษาชีวิตทางเพศเหมือนเดิมอย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่สามารถรักหรือเชื่อมโยงกับคู่ชีวิตได้จริงๆในความเป็นจริงเมื่อสุขภาพร่างกายเปลี่ยนแปลง ความต้องการในการเชื่อมโยงทางอารมณ์ และความใกล้ชิดกับคู่ชีวิตกลับกลายเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าเดิม การเชื่อมโยงทางอารมณ์เป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ทางเพศที่มีสุขภาพดี และสมบูรณ์สำหรับคู่รักหลายๆ คู่เซ็กไม่เพียง แต่เป็นการตอบสนองความต้องการทางสรีวิทยา แต่ยังเป็นวิธีในการแสดงความรักการดูแล และความเข้าใจกันเมื่อการเชื่อมโยงทางอารมณ์แข็งแกร่งความสัมพันธ์ทางเพศจะกลายเป็นความใกล้ชิด และพึงพอใจมากขึ้นโดยไม่คำนึงถึงอายุหรือการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย การสำเร็จความใคร่และความห่างเหินในความสัมพันธ์ เมื่อการสำเร็จความใคร่กลายเป็นนิสัยที่ทดแทนการมีเพศสัมพันธ์กับคู่ชีวิตอาจนำไปสู่ความห่างเหิน และขาดความรักในความสัมพันธ์แม้ว่าการสำเร็จความใคร่เราจะตอบสนองความต้องการทางสรีวิทยาชั่วคราว แต่มันขาดปัจจัยทางอารมณ์ที่คอความสัมพันธ์ทางเพศที่แท้จริงมอบให้เมื่อการสำเร็จความใคร่ทดแทนการสื่อสาร และความใกล้ชิดกับคู่ชีวิตอาจนำไปสู่ การขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ระหว่างสองคนทำให้ความพึงพอใจในความสัมพันธ์ลง และนำไปสู่ความรู้สึกเหงาว่างเปล่า หรือแม้กระทั่งความไม่พอใจ นอกจากนี้เมื่อบุคคลหนึ่งในความสัมพันธ์รู้สึกว่าความใกล้ชิดทางเพศไม่ได้รับความสำคัญ หรือคู่ชีวิตไม่สนใจที่จะรักษาการเชื่อมโยงทางอารมณ์ผ่านเซ็กพวกเขาอาจรู้สึกถูกทอดทิ้ง และไม่ได้รับความรักนี่อาจนำไปสู่การร้าวฉานในความสัมพันธ์ทำให้ความ การช่วยตนเองมากเกินไป ผลกระทบต่อสุขภาพจิตใจ การช่วยตนเองในระดับที่เหมาะสมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทางเพศที่เป็นธรรมชาติ และมีสุขภาพดี โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น และการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพอาจส่งผลต่อความต้องการทางเพศอย่างไรก็ตาม เมื่อการช่วยตนเองกลายเป็นนิสัยที่มากเกินไปโดยเฉพาะหลังอายุ ห้าสิบ ปีมันอาจนำไปสู่ปัญหาทางจิตใจที่ร้ายแรง ซึ่งเราไม่สามารถมองข้ามได้เมื่อบุคคลหนึ่งพึ่งพาการช่วยตนเองมากเกินไปเพื่อบรรเทาความเครียดลดความวิตกกังวล หรือความต้องการทางเพศ มันอาจส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อคุณภาพชีวิต และสุขภาพจิตใจของพวกเขา ความรู้สึกผิดและอับอาย หนึ่งในผลกระทบแรกของการช่วยตนเองมากเกินไปคือความรู้สึกผิด และอับอายแม้ว่าการช่วยตนเองจะเป็นการกระทำตามธรรมชาติ แต่เมื่อมันกลายเป็นนิสัยที่ทดแทนความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่แท้จริงหลายคนอาจเริ่มรู้สึกผิดเกี่ยวกับการกระทำของตนเอง โดยเฉพาะเมื่อพวกเขารู้สึกว่าตนเองไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ทางเพศที่แท้จริงกับคู่ชีวิต หรือใช้การช่วยตนเองเป็นวิธีหลีกเลี่ยงปัญหาในความสัมพันธ์ความรู้สึกผิดนี้อาจนำไปสู่ความรู้สึกด้อยค่าขาดความมั่นใจ และรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของคู่ชีวิตได้ นอกจากนี้ความรู้สึกผิดเหล่านี้อาจทำให้ความเครียดภายในตัวเองเพิ่มขึ้น และความรู้สึกไม่พอใจกับตนเองเมื่อบุคคลรู้สึกอับอายเกี่ยวกับพฤติกรรมของตนพวกเขาอาจหลีกเลี่ยงการสื่อสารปฏิเสธ ที่จะเปิดเผยความรู้สึก และไม่แสวงหาการสนับสนุนจากคนที่รักสิ่งนี้อาจนำไปสู่ความเหงา และลดคุณภาพชีวิตโดยรวม ความรู้สึกเหงาและว่างเปล่า ผลกระทบอีกประการของการช่วยตนเองมากเกินไปคือความรู้สึกเหงาและว่างเปล่าที่มันอาจก่อให้เกิดเมื่อการช่วยตนเองกลายเป็นวิธีหลักในการตอบสนองความต้องการทางเพศบุคคลอาจสูญเสียโอกาสในการรักษาความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ดีต่อสุขภาพกับคู่ชีวิตการช่วยตนเองอาจนำมาซึ่งความพึงพอใจชั่วคราวแต่ไม่สามารถทดแทนการเชื่อมโยงทางอารมณ์และเพศสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างสองคนได้สิ่งนี้ อาจทำให้บุคคลรู้สึกขาดความใกล้ชิด และความรักที่ความสัมพันธ์ที่แท้จริงมอบให้ แม้ว่าการช่วยตนเองอาจบรรเทาความเครียดในระยะสั้น แต่มันไม่สามารถเติมเต็มช่องว่างทางอารมณ์ที่ความสัมพันธ์ระยะยาว และผูกพันมอบให้ได้การขาดการสื่อสาร และการเชื่อมโยงกับคู่ชีวิตอาจสร้างความรู้สึกว่างเปล่าทำให้บุคคลรู้สึกไม่พอใจทางอารมณ์และจิตใจ ลดระดับการติดต่อกับคู่ครอง การช่วยตัวเองมากเกินไปอาจลดระดับการติดต่อกับคู่ครอง ทำให้เกิดระยะห่าง และความห่างเหินในความสัมพันธ์แทนที่จะเพลิดเพลินกับความสัมพันธ์ทางอารมณ์ผ่านช่วงเวลาใกล้ชิดและการแบ่งปัน บางคนอาจเลือกที่จะช่วยตัวเองเป็นวิธีหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหา หรือความเครียดในความสัมพันธ์วิธีนี้อาจนำไปสู่การลดความใกล้ชิด และความรักในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์มีความพึงพอใจน้อยลง และไม่คงทน การขาดการสื่อสารที่แท้จริง การแบ่งปันความรู้สึก และความใส่ใจในความสัมพันธ์อาจลดคุณภาพทางอารมณ์ และทำให้เกิดความไม่พอใจ หากการช่วยตัวเองกลายเป็นวิธีหลักในการตอบสนองความต้องการทางเพศแทนที่จะเป็นการเชื่อมต่อทางอารมณ์กับคู่ครอง อาจทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกห่างเหิน และไม่ใกล้ชิดกันอีกต่อไป การช่วยตัวเองมากเกินไปหลังจากอายุ ห้าสิบ อาจทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่เพียงแค่ทางร่างกาย แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพจิตอย่างลึกซึ้งความรู้สึกผิด ความอับอาย ความเหงา และความว่างเปล่าอาจกลายเป็นปัญหาที่ร้ายแรงหากการช่วยตัวเองกลายเป็นนิสัยทดแทนการเชื่อมต่อทางอารมณ์ที่แท้จริงแทนที่จะทำให้พอใจชั่วคราว การช่วยตัวเองอาจทำให้เกิดความรู้สึกขาดแคลน และลดความใกล้ชิดในความสัมพันธ์ระยะยาว เพื่อรักษาชีวิตทางเพศและความสัมพันธ์ที่มีสุขภาพดี สิ่งสำคัญคือการหาวิธีรักษาการเชื่อมเติมต่อกับคู่ครอง และดูแลสุขภาพจิตเพื่อไม่ให้ตกอยู่ในสภาพที่พึ่งพาการช่วยตัวเองมากเกินไป การช่วยตัวเองและปัญหาสุขภาพอื่นๆ แม้การช่วยตัวเองเป็นพฤติกรรมทางธรรมชาติ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพทางเพศเมื่อทำในระดับที่เหมาะสม แต่หากทำมากเกินไปโดยไม่ควบคุม อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง ซึ่งไม่เพียงส่งผลต่อร่างกาย แต่ยังสามารถมีผลกระทบต่อจิตใจ และคุณภาพชีวิตประจำวัน ความเหนื่อยล้าและอาการปวดเมื่อยร่างกาย หนึ่งในปัญหาสุขภาพที่ชัดเจนจากการช่วยตัวเองมากเกินไปคือความเหนื่อยล้า และอาการปวดเมื่อยร่างกายการช่วยตัวเองติดต่อกัน โดยไม่มีการพักผ่อนทำให้ร่างกายเครียด และรู้สึกอ่อนล้ากระบวนการนี้อาจทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย โดยเฉพาะในกล้ามเนื้อบริเวณกระดูกเชิงกรานหรือกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางเพศเมื่อร่างกายไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ ความสามารถในการจดจ่อ ก็จะลดลง ซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงาน และกิจกรรมอื่น ๆ ในชีวิตประจำวัน การขาดการนอนหลับและการพักผ่อนที่เพียงพออาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้าที่ต่อเนื่อง ลดประสิทธิภาพในการทำงานประจำวัน ทำให้ยากที่จะรักษาความคิดสร้างสรรค์ และสมาธิการขาดการพักผ่อนนี้ สามารถลดคุณภาพชีวิต และสร้างความเครียดและวิตกกังวลได้ ผลกระทบต่อลูกผู้ชาย ลดคุณภาพน้ำอสุจิ และความสามารถในการเจริญพันธุ์สำหรับผู้ชาย การช่วยตัวเองมากเกินไปอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการเจริญพันธุ์หนึ่งในผลกระทบเชิงลบจากการช่วยตัวเองมากเกินไปคือการลดคุณภาพน้ำอสุจิ เมื่อผู้ชายช่วยตัวเองบ่อยเกินไป ร่างกายไม่มีเวลาผลิตน้ำอสุจิที่มีคุณภาพสูง ซึ่งอาจส่งผลต่อความสามารถในการมีลูก และลดโอกาสในการตั้งครรภ์หากต้องการมีบุตร นอกจากนี้การช่วยตัวเองมากเกินไปยังสามารถนำไปสู่ความเหนื่อยล้าทางเพศ ลดความปรารถนาในการมีเพศสัมพันธ์กับคู่ครองสถานการณ์นี้อาจทำให้เกิดความไม่สมดุลในความสัมพันธ์ เมื่อฝ่ายหนึ่งรู้สึกพอใจผ่านการช่วยตัวเองแทนที่จะมีความสนใจในความสัมพันธ์ทางอารมณ์กับคู่ครอง คำแนะนำในการติดตาม เราหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากบทเรียนที่เราได้แชร์ในวิดีโอนี้หากคุณพบว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ และมีความหมาย กรุณาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ และจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณที่คอมเมนต์ด้านล่าง หากคุณยังคงติดตามและเห็นว่าบทเรียนนี้มีค่ามาก กรุณาคอมเมนต์ชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงร่วมเดินทางกับเราผ่านวิดีโอนี้ ผลกระทบต่อลูกผู้หญิง ความเจ็บปวดในช่องคลอดและปัญหาทางสรีวิทยาอื่นๆ สำหรับผู้หญิง การช่วยตัวเองมากเกินไปอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพทางสรีวิทยาหนึ่งในผลกระทบเชิงลบที่อาจเกิดขึ้นคือความเจ็บปวดในช่องคลอดหากการช่วยตัวเองทำมากเกินไป ร่างกายอาจไม่มีเวลาเพียงพอในการฟื้นฟู ซึ่งอาจทำให้รู้สึกเจ็บปวด หรือไม่สบายในบริเวณช่องคลอดสิ่งนี้ อาจทำให้การมีเพศสัมพันธ์ไม่สนุก และส่งผลกระทบต่อสุขภาพทางเพศ และความสะดวกสบายในครั้งถัดไป การช่วยตัวเองมากเกินไปยังสามารถทำให้ความไวต่อความรู้สึกทางเพศของผู้หญิงลดลง ทำให้พวกเขารู้สึกยากที่จะสัมผัสความสุข และความพึงพอใจในความสัมพันธ์ทางเพศที่ตามมา สิ่งนี้อาจลดคุณภาพของความสัมพันธ์ และทำให้เกิดความไม่สมดุลในชีวิตทางเพศ การช่วยตัวเองหากทำในระดับที่พอดีและมีการควบคุม สามารถนำไปสู่ประโยชน์ทางร่างกายและจิตใจได้อย่างไรก็ตาม การช่วยตัวเองมากเกินไป เมื่อไม่ได้รับการควบคุม อาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง ตั้งแต่ความเหนื่อยล้า อาการปวดตามร่างกายไปจนถึงการลดคุณภาพน้ำอสุจิ และส่งผลกระทบต่อความสามารถในการเจริญพันธุ์รวมทั้งปัญหาทางสรีวิทยาในผู้หญิงเพื่อรักษาชีวิตทางเพศที่ดี และร่างกายที่แข็งแรง สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุล ฟังเสียงร่างกาย และไม่ให้การช่วยตัวเองกลายเป็นนิสัยแทนที่การเชื่อมต่อทางอารมณ์ที่แท้จริงกับคู่ครอง วิธีการรักษาชีวิตทางเพศที่ดีหลังอายุ ห้าสิบ เมื่อก้าวเข้าสู่อายุ ห้าสิบ ปี ร่างกายเริ่มเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติ โดยเฉพาะในเรื่องสุขภาพทางเพศถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจสร้างความท้าทาย แต่การรักษาชีวิตทางเพศที่ดีหลังอายุ ห้าสิบ ก็ยังสามารถทำได้หากรู้วิธีฟังเสียงร่างกาย และเคารพการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นด้านล่างนี้คือลำดับการแนะนำ เพื่อช่วยรักษาสุขภาพทางสรีวิทยาและทางเพศในช่วงนี้ของชีวิต ฟังเสียงร่างกายและเคารพการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติ เมื่อก้าวผ่านอายุ ห้าสิบ ร่างกายของเราจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางสรีวิทยาสำหรับผู้ชาย ระดับของเทสโทสเตอโรนจะลดลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อความปรารถนาและความสามารถในการรักษาการแข็งตัวสำหรับผู้หญิง การลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนสามารถทำให้ช่องคลอดแห้ง และทำให้ความยืดหยุ่นของร่างกายลดลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อความสะดวกสบายในการมีเพศสัมพันธ์ เพื่อรักษาชีวิตทางเพศที่ดี ขั้นตอนแรกคือการฟังเสียงร่างกาย และทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แทนที่จะพยายามรักษานิสัยเหมือนตอนวัยหนุ่มสาว ควรปรับเปลี่ยนให้เหมาะสม เช่นการใช้สารหล่อลื่นเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการมีเพศสัมพันธ์ หรือการทำแบบฝึกหัดช่วยรักษาสุขภาพทางเพศ เช่นการฝึกเคเกิลเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกราน การช่วยตัวเองอย่างมีขอบเขต การช่วยตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทางเพศที่ธรรมชาติ และสามารถนำไปสู่ประโยชน์ทางร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะในการบรรเทาความเครียดอย่างไรก็ตาม เมื่อการช่วยตัวเองกลายเป็นนิสัยมากเกินไป มันอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพและจิตใจ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องทำการช่วยตัวเองอย่างมีขอบเขต ไม่ให้มันมาแทนที่การเชื่อมต่อ และการสื่อสารทางอารมณ์กับคู่ครอง ควรมองการช่วยตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทางเพศที่ดี แต่ไม่ควรให้มันกลายเป็นเครื่องมือเดียวในการตอบสนองความต้องการทางเพศจำเป็นต้องรักษาความสมดุลระหว่างการตอบสนองความต้องการทางสรีวิทยาส่วนตัว และการเชื่อมต่อกับคู่ครอง การสื่อสารที่เปิดเผยและแบ่งปันความรู้สึกกับคู่ครอง หนึ่งในปัจจัยสำคัญในการรักษาชีวิตทางเพศที่ดีหลังจากอายุ ห้าสิบ คือการสื่อสารกับคู่ครองการเปลี่ยนแปลงในความต้องการทางเพศอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความรู้สึกไม่ได้รับการตอบสนองในความสัมพันธ์ ดังนั้นการแบ่งปันความรู้สึกและความต้องการทางเพศกับคู่ครอง จึงมีความสำคัญมาก ควรเปิดใจและตรงไปตรงมากับคู่ครองเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย และความต้องการทางเพศของคุณ ซึ่งจะช่วยรักษาการเชื่อมต่อและความรักในความสัมพันธ์ พร้อมกับลดความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือไม่ได้รับความสนใจการแบ่งปันเหล่านี้ยังเปิดโอกาสให้ทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้น และร่วมกันหาทางออกสำหรับปัญหาที่อาจเกิดขึ้น คำแนะนำในการติดตาม เราหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากบทเรียนที่เราได้แชร์ในวิดีโอนี้หากคุณพบว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ และมีความหมาย กรุณาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ และจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณที่คอมเมนต์ด้านล่าง หากคุณยังคงติดตามและเห็นว่าบทเรียนนี้มีค่ามาก กรุณาคอมเมนต์ชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงร่วมเดินทางกับเราผ่านวิดีโอนี้ สร้างสภาพแวดล้อมทางเพศที่ผ่อนคลายและสะดวกสบาย การสร้างสภาพแวดล้อมทางเพศที่สะดวกสบาย และผ่อนคลายมีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อเรามีอายุมากขึ้นหลีกเลี่ยงปัจจัยที่สร้างความเครียด หรือแรงกดดันในพื้นที่ที่อยู่อาศัย เพราะสิ่งเหล่านี้ สามารถส่งผลกระทบต่อความสามารถในการเพลิดเพลินกับความสัมพันธ์ทางเพศการใช้เวลาร่วมกันสำรวจความใกล้ชิดและความสัมพันธ์ที่อาจถูกลืมไปในชีวิตที่ยุ่งเหยิงนั้น สามารถช่วยสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัย และผ่อนคลายยอให้คุณและคู่ครอง การใช้วิธีการผ่อนคลายเช่นการอาบน้ำอุ่น การนวดเบาๆ หรือแม้กระทั่งค่ำคืนโรแมนติกที่ไม่มีความรีบเร่ง จะช่วยสร้างบรรยากาศที่สะดวกสบาย และผ่อนคลายเพื่อให้คุณและคู่ครองได้เพลิดเพลินกับช่วงเวลาส่วนตัว ขอคำแนะนำจากแพทย์เมื่อจำเป็น หากพบปัญหาสุขภาพทางเพศใดๆ การขอคำแนะนำจากแพทย์เป็นสิ่งที่สำคัญมากปัญหาต่างๆ เช่นการลดความต้องการทางเพศ ความยากลำบากในการรักษาการแข็งตัวของอวัยวะเพศในผู้ชาย หรือช่องคลอดแห้งในผู้หญิงอาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพที่ต้องได้รับการดูแลทันที แพทย์สามารถช่วยคุณระบุสาเหตุของปัญหา และเสนอแนวทางการรักษาที่มีประสิทธิภาพรวมถึงการใช้ยา การบำบัดฮอร์โมน หรือการรักษาทางเลือกอื่นๆ ซึ่งจะช่วยรักษาสุขภาพทางสรีวิทยา และมั่นใจว่าคุณยังสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตทางเพศที่มีสุขภาพดีและพึงพอใจ การรักษาชีวิตทางเพศที่ดีหลังจากอายุ ห้าสิบ เป็นกระบวนการที่ต้องรวมการดูแลสุขภาพทางร่างกาย และจิตใจรวมถึงการสื่อสาร และการเชื่อมต่อกับคู่ครองการฟังร่างกาย การทำการช่วยตัวเองอย่างพอเหมาะ การรักษาการสื่อสารอย่างเปิดเผยกับคู่ครอง และการขอคำแนะนำจากแพทย์เมื่อจำเป็นเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ชีวิตทางเพศเต็มไปด้วยความสุข และมีสุขภาพดีในช่วงปีที่เหลือ หาขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเมื่อจำเป็น เมื่อเผชิญกับปัญหาสุขภาพทางเพศ การหาคำแนะนำจากแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเป็นขั้นตอนสำคัญในการรักษาสุขภาพทางเพศ และปรับปรุงคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี เมื่อปัญหาสุขภาพทางสรีวิทยาอาจซับซ้อนมากขึ้น การขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญจะยิ่งจำเป็น แพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญสามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ เช่นการลดความต้องการทางเพศ ความยากลำบากในการรักษาการแข็งตัวของอวัยวะเพศ ช่องคลอดแห้ง หรือปัญหาทางสรีวิทยาอื่นๆ ที่อาจเกิดขึ้นในช่วงอายุนี้พวกเขาจะช่วยให้คุณเข้าใจสาเหตุของปัญหาเหล่านี้ และเสนอวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้คุณรักษาชีวิตทางเพศที่ดีและพึงพอใจ อย่าลังเลที่จะขอการสนับสนุนเมื่อจำเป็นเพราะสุขภาพทางเพศไม่เพียงส่งผลกระทบต่อร่างกายเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อจิตใจ และการเชื่อมต่อกับคู่ครองผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้คุณหาความสมดุลและปรับปรุงคุณภาพชีวิตทางเพศ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง และใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี เมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงอายุ ห้าสิบ ปีและมากกว่า การเปลี่ยนแปลงในร่างกายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ถึงแม้ว่าการช่วยตัวเองอาจนำมาซึ่งประโยชน์ทางร่างกายและจิตใจ แต่การช่วยตัวเองมากเกินไปอาจนำไปสู่ผลกระทบด้านสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อร่างกายเริ่มประสบกับการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมน และสุขภาพทางสรีวิทยา การช่วยตัวเองมากเกินไปอาจทำให้เกิดปัญหาต่างๆ เช่นความเหนื่อยล้า อาการปวดตามร่างกาย และลดความสามารถในการจดจ่อนอกจากนี้ หากการช่วยตัวเองกลายเป็นนิสัยแทนการใกล้ชิดกับคู่ครอง มันอาจสร้างความรู้สึกขาดหายในความสัมพันธ์ และลดคุณภาพชีวิต ดังนั้นสิ่งสำคัญคือการรักษาชีวิตทางเพศที่ดี ฟังร่างกาย และเคารพการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติในร่างกาย การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นโอกาสที่จะช่วยให้คุณเข้าใจร่างกายของตัวเองได้ดียิ่งขึ้น และดูแลสุขภาพทางสรีวิทยาได้อย่างเหมาะสมยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อย่างบวก รักษาความสัมพันธ์ทางอารมณ์ และหากพบปัญหา ขอคำแนะนำจากแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อการสนับสนุนที่ดีที่สุด ฟังเสียงร่างกายและเคารพการเปลี่ยนแปลง เพื่อรักษาชีวิตทางเพศที่ดีและพึงพอใจหลังจากอายุ ห้าสิบ สิ่งสำคัญคือการฟังเสียงร่างกาย และเคารพการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติที่ร่างกายประสบการเข้าใจ และยอมรับการเปลี่ยนแปลงทางสรีวิทยาคือส่วนสำคัญในกระบวนการรักษาการเชื่อมต่อทางอารมณ์ และทางเพศกับคู่ครอง หากรู้สึกถึงปัญหาใดๆในชีวิตทางเพศตั้งแต่การลดความต้องการทางเพศไปจนถึงปัญหาทางร่างกายอย่าลังเล ที่จะขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญแพทย์สามารถช่วยคุณหาสาเหตุ และเสนอวิธีการรักษาที่เหมาะสมการยอมรับ และเข้าใจการเปลี่ยนแปลงจะช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับชีวิตทางเพศอย่างมีสุขภาพดีและพึงพอใจ เราได้สำรวจวิธีการที่สำคัญในการรักษาชีวิตทางเพศที่ดีหลังจากอายุ ห้าสิบ ตั้งแต่การฟังเสียงร่างกาย และเคารพการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติไปจนถึงการหาความช่วยเหลือจากแพทย์เมื่อจำเป็นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเป็นความท้าทาย แต่หากเรารับรู้ และเผชิญกับมันอย่างบวกเราก็ยังคงสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตทางเพศที่มีสุขภาพดีและพึงพอใจ แล้วคุณได้เรียนรู้อะไรจากข้อมูลเหล่านี้ การเปลี่ยนแปลงใดในร่างกายของคุณที่คุณเริ่มสังเกตเห็น และคุณจะนำคำแนะนำเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณอย่างไร เพื่อรักษาชีวิตทางเพศที่ดี เราหวังว่าจะได้ฟังความคิดเห็นและประสบการณ์ของคุณ หากคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราความคิดเห็นของคุณ จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราต่อไปในการนำเสนอข้อมูลที่มีประโยชน์ขอบคุณที่ติดตาม